สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องแฟนช่องของทวีคนเดิม สู่คู่ส่วนครับ เอานะครับ มื้อนี้ถือโอกาสลงเลขสายด่วนของพระอาจารย์นะครับ เลขดับข้างล่างของหลวงปู่พุทธานุติเด้อพี่น้องเด้อ นุติพี่น้อง นุกสติบ่พี่น้องนะครับ เอาอ่าน แอดก็อ่านถืกอ่านผิดเด้อพี่น้อง ความรู้มันจบแค่ ป.5 ป.6 พี่น้อง ใกล้เลขออกนะครับ หวังว่าพี่น้องคงให้อภัยกัน พี่น้องอ่านซอยกัน แล้วเพิ่นส่งมาให้นะครับ วันพุธวันที่ 16 ตุลาคม 2566 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เลขดับข้างล่างนะครับ 36 ชุด 36 หางพี่น้องนะครับ นี่คือเลขดับของพระอาจารย์หรือว่าหลวงปู่พุทธานุติพี่น้องนะครับ พุทธานุติพี่น้องเนาะ เอาเลขดับข้างล่างเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ส่งมาให้ด่วน ลงคลิปครั้งแรกนะครับ คลิปแรกนะครับ แต่พระอาจารย์หรือว่าหลวงปู่เนี่ยเพิ่นส่งมาให้ทางแอดนี่หลายต่อหลายงวดหลายครั้ง ทั้งเลขดับบนดับล่างพี่น้อง พร้อมกับเลขจับคู่จับชุดนะครับ เอาหลวงปู่เพิ่นอยู่ทางสารคาม ขอบบุญขอบคุณ ขอบพระคุณหลวงปู่หลายๆ เด้อนะครับ ที่ให้ความเมตตาความสงสาร ที่ให้ความอนุเคราะห์กับทางช่องน้อยๆ ทวีคนเดิมช่องนี้ด้วยดีมาตลอดนะครับ สำหรับเลขแนวทาง มื้อนี้คลิปของหลวงปู่เพิ่นส่งมาให้ก็คือคลิปเลขดับข้างล่างเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ปู่เขียนว่าเลขดับก็เลยเขียนตามปู่ เลขดับข้างล่าง 36 ชุด 36 หางพี่น้อง ถือโอกาสลงให้พี่น้องแฟนช่องของทวีคนเดิมได้เบิ่งได้ชมนำกัน อยู่ภายในทางบ้านเขตอำเภอชุมแพหรือว่าบ้านแอดพี่น้องนะครับ พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกัน มีตัวใดแน่นะครับ ก็มี 44 พี่น้องนะครับ มี 44 43 พี่น้อง 34 24 42 41 14 พี่น้องนะครับ แล้วก็ 90 นะครับ 04 40 พี่น้องนะครับ แล้วก็ 94 49 23 32 31 13 แล้วก็ 09 พี่น้อง แล้วก็ 30 แล้วก็ 03 39 93 22 แล้วก็ 21 แล้วก็ 10 พี่น้องนะครับ นี่คือแนวทางเลขดับนะครับ แล้วก็ 12 21 29 92 20 02 19 91 แล้วก็ 01 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ นี่คือเลขดับของหลวงปู่นะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งนำกัน ว่างรถกันพี่น้อง บ่มีหม่องว่าง ให้พี่น้องเบิ่งนำกันเต็มๆ เจาะพี่น้องนะครับ พี่น้อง ได้รับด่วนก็รีบลงให้พี่น้องด่วนล่ะพี่น้อง นะครับ16 ตุลาคม 2566เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ นี่คือเลขดับเด้อพี่น้องนะครับ เลขดับของหลวงปู่ นะครับหลวงปู่พุทธานุติพี่น้อง นะครับดับล่างอย่างเดียวพี่น้อง36ชุด36หางพี่น้องนะครับแคปหน้าจอไว้สำหรับพี่น้อง FC สายเลขดับเด้อพี่น้องเด้อถ้าแอดเอิ้นก็เอิ้นเลขไม่มาด้วยกันนะครับเพราะว่าทั้งช่องแอด เรียกว่าเลขไม่น่าจะออกหรือว่าเลขไม่น่าจะมาด้วยกันนะครับถ้า Thawi คนเดิมเอิ้นเด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องแคปหน้าจอกันไว้พี่น้องนี่คือเลขดับงวดประจำวันที่16 ตุลาคม 2566 เป็นเลขดับข้างล่างของหลวงปู่พุทธานุติเด้อพี่น้องเด้อทางจังหวัด มหาสารคาม นะครับ ขอบคุณหลวงปู่หลายๆนะครับสำหรับแนวทาง ตัวเลขดับในงวดประจำวันที่16 ตุลาคมเด้อนะครับหลวงปู่ก็ถามมาอยู่ว่าหลวงปู่เนี่ย นะครับหรือว่าหลวงตาเนี่ยนะอยู่วัดใดเพิ่นอยู่สารคามครับหลวงปู่ อยู่สารคามน้ำหลวงปู่นั่นแหละ แต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันให้บอกว่าวัดใดเด้อนะครับท่านผู้ใดอยากเฮ็ดร่วมทำบุญน้ำเพิ่นเพิ่นก็ยังเฮ็ดยังสร้างอยู่ร่วมได้โทรมาหาเบอร์โทรของ Thawi คนเดิม 0801850627 นะครับขอให้เลขเพิ่นเข้าแนวทางเพิ่นปังงวดนี้กับงวดหน้านะครับผมสิเปิดเผยซื้อวัดเพิ่นเพื่อพี่น้อง FC จะได้มาร่วมทำบุญมากราบมาไหว้นำกันนะครับคลิปนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณ หลวงปู่ทั้งสารคามสำหรับเลขดับของหลวงปู่เด้อนะครับดับ36ชุด36หางนะครับขอบบุญขอบคุณหลวงปู่พุทธานุติหลายๆนะครับในงวดนี้ในครั้งนี้สำหรับเลขดับข้างล่างของหลวงปู่นะครับพี่น้องมักก็ค่อยไปจัดไปจองกันเด้อพี่น้องเด้อบ่มักก็เบิ่งเพื่อความสุขให้เบิ่งเพื่อความบันเทิงแค่นั้นก็พอ ครับดับอยู่บ่อยู่พี่น้องรอเบิ่งรอชมนะกันงวดประจำวันที่16 ตุลาคม 2566 นะครับสำหรับเลขของหลวงปู่ทางสารคาม นะครับเลขดับข้างล่าง36ชุด36หางนะครับ หวังว่าพี่น้องก็คงแคปหน้าจอไว้ จะให้พี่น้องเบิ่งอีกรอบนึงด้วยพี่น้องก่อนที่จบคลิปนะครับถ่ายคลิปแล้ว ถ่ายทำบรรยากาศอยู่ทางบ้านแอด นะครับพร้อมกับเห็นป่าเขาเห็นภูเห็นเขา นำกันนะครับเปิดบรรยากาศไปพร้อม ให้เบิ่งตัวเลขกันไปนำเพื่อพี่น้องสิบ่เป็นการ เบิ่งตัวเลขหลายพี่น้องเบื่อได้พี่น้องนะครับเบิ่งบรรยากาศไปพร้อมนะครับเนาะให้มันเติมกันเวลาเติมกันพี่น้องนะครับได้เวลาเติมกันก็ดีไป นะครับจากเล็กจากน้อยพอครบ8 นาที เอาพี่น้องนะครับ 16 ตุลาคม 2566 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เลขดับของพระอาจารย์หรือว่าของหลวงปู่พุทธานุติพี่น้องนะครับ มีอยู่ 36 ชุด 36 หางเด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องแคปหน้าจอกันไว้นะครับ เพื่อว่าพี่น้องเอาไปตัดเลขของพี่ของน้องนำกันนะครับ เพื่อมันตัดอยู่ เพื่อมันอยู่พี่น้องนะครับ ลองเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สำหรับผู้มักเท่านั้นถ้าพี่น้องผู้บ่มักกะเบิ่งเพื่อความสุข ให้เบิ่งเพื่อความบันเทิงแค่นั้นก็พอนะครับ อย่าฟ้าวฮ้ายฟ้าวด่าให้กันนะครับ ผมเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นพี่น้องนะครับ บ่สามารถที่รับรู้ได้คือกัน ว่าเลขของหลวงปู่ทางสารคามเพิ่นสิดับอยู่บ่อยู่นะครับ ทุกคนทุกขั้นตอนทุกตัวเลขนะครับ เป็นเลขคำนวณเป็นเลขสูตรเบิดทุกอาจารย์พี่น้องนะครับ เอาขอบคุณขอบคุณนะครับ หลวงปู่ทางสารคามหลายๆเด้อนะครับ หลวงปู่ก็ให้ความอนุเคราะห์ ให้ความเมตตาด้วยดีมาตลอดนะครับ ทักมาทางไลน์พร้อมกับตัวเลขส่งมาให้ตลอดนะครับ ผมก็บ่ได้ลงให้หลวงปู่นะครับ บางเทื่อก็ได้ลง บางเทื่อก็บ่ได้ลง ขอโทษขออภัยนะครับ สำหรับตัวเลขของหลวงปู่เด้อนะครับ เอางวดนี้ครั้งนี้ถือโอกาสลงเลขดับข้างล่างของหลวงปู่ 36 ชุด 36 หางให้พี่น้องแฟนช่องได้เบิ่งได้ชมนำกัน เพื่อพี่น้องจะได้เอาไปตัดเบิ่งนะครับ สำหรับผู้มักผู้บ่มักกะให้เลื่อนผ่านเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ขอบคุณขอบคุณหลายๆสำหรับแนวทางของหลวงปู่ ขอบพระคุณเอฟซีทั้งไกลทั้งไกล สู่กูสู่คนพี่น้องที่เขามาติดตาม รับชม รับฟังทางแอด Thawi คนเดิมเว้านะครับ เบิ่งคลิปเบิ่งให้มันจบพี่น้อง 8 นาทีนะครับ เบิ่งโฆษณาให้ลูกให้หลานนำแน่พี่น้องนะครับ ฮักกันแพงกันเด้อพี่น้อง อย่าจะฟ้าวถิ่ม อย่าจะฟ้าวปาลูกหลานช่องน้อยๆช่องนี้นะครับ ไว้ข้างทางผู้เดียวพี่น้องนะครับ เอ็นดูลูกหลานนำแน่ ฝากพี่ฝากน้อง ขอกอหอย ขอแคนน้ำป้าน้ำลุงน้ำพี่น้ำน้อง สู่คู่สู่คนนะครับ ที่ขาดบ่ได้ขอบพระคุณคุณหลวงปู่ทางสารคาม เป็นอย่างสูงสำหรับแนวทางเลขดับข้างล่าง 36.36 หาง ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเด้อหลวงปู่นะครับ ที่ให้ความเมตตา ความอนุเคราะห์กับลูกกับหลานช่องน้อยๆ Thawi คนเดิมนะครับ พี่น้อง ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงโชคดี มีชัย งวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2566 สำหรับตัวเลขของหลวงปู่เนี้ย หรือว่าอาจารย์เนี้ยพี่น้องนะครับ หลวงปู่เนี้ยก็สิติดตามให้พี่น้อง โค้งสุดท้ายวันที่ 13 12 เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ รอเบิ่งรอชมนำกัน สำหรับคลิปนี้ขออำลาพาจากพี่จากน้องไปเพียงแค่นี้ ขอพี่น้องอยู่ดีมีแฮง เฮงๆ ปังๆ กระเป๋าตุงๆ สู่คู่สู่คนพี่น้อง สวัสดีครับ